ประกอบเสร็จก็สดๆร้อนนะคะ แม่ก็ประกอบไม่กินไม่เป็นเท่าไหร่นะลูกชายก็ ช่วยประกอบใหญ่เลยนะคะ ประกอบเสร็จก็สดๆร้อนนะคะ แม่ก็ประกอบไม่กินไม่เป็นเท่าไหร่นะลูกชายก็ ช่วยประกอบใหญ่เลยนะคะ ประกอบเสร็จก็สดๆร้อนนะคะ แม่ก็ประกอบไม่กินไม่เป็นเท่าไหร่นะลูกชายก็ ช่วยประกอบใหญ่เลยนะคะ ดู ขับใหญ่เลย อ๋อชี โอ้ยผลถูกใจคุยใหญ่เลย ใจได้รถแมคโครทำยังไงอ่ะ โอ้ดูท่าตัก โอ้เยี่ยมเลย เก็บหินใส่ที่ตักด้วยอืม ภูมิใจแท้ แม่ซื้อผิดหรือเปล่า อันนี้มันเป็นของ เด็กสำหรับ หนึ่งขวบหรือว่ากำลัง ที่ตัวเล็กกว่านี้ แต่ว่าน้องพีทมือตัวใหญ่นะคะ คุยใหญ่เลยขับไปไปขับกลับร้านดิขับกลับร้านยังไงลูกกลับร้านกลับร้านทางไหน ขับกลับร้านเร็วๆขับกลับร้านกลับร้านเราเร็ว ขับกลับ มาแล้วค่ะ น้องพีทได้รถแมคโครคันใหม่นะคะ ประเดิมเลยจ้า ได้มาก็ขับเลยนะคะนะคะ คุยใหญ่เลยขับไปไปขับกลับร้านดิขับกลับร้านยังไงลูกกลับร้านกลับร้านทางไหน ขับกลับร้านเร็วๆขับกลับร้านกลับร้านเราเร็ว ขับกลับ ดู ขับใหญ่เลย อ๋อชี โอ้ยผลถูกใจคุยใหญ่เลย ใจได้รถแมคโครร้านร้านเราอยู่ฝั่งโน้น อ๋อ มาแล้วค่ะ น้องพีทได้รถแมคโครคันใหม่นะคะ ประเดิมเลยจ้า ได้มาก็ขับเลยนะคะนะคะ คุยใหญ่เลยขับไปไปขับกลับร้านดิขับกลับร้านยังไงลูกกลับร้านกลับร้านทางไหน ขับกลับร้านเร็วๆขับกลับร้านกลับร้านเราเร็ว ขับกลับ ได้รถนะคะ ชอบมากน้องพีทบอก แต่รู้สึกเหมือนว่ารถจะเตี้ยไปหรือว่ายังไงไม่รู้นะคะ นะคะ คุยใหญ่เลยขับไปไปขับกลับร้านดิขับกลับร้านยังไงลูกกลับร้านกลับร้านทางไหน ขับกลับร้านเร็วๆขับกลับร้านกลับร้านเราเร็ว ขับกลับ ดู ขับใหญ่เลย อ๋อชี โอ้ยผลถูกใจคุยใหญ่เลย ใจได้รถแมคโคร ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ โอเคค่ะ ดู ขับใหญ่เลย อ๋อชี โอ้ยผลถูกใจคุยใหญ่เลย ใจได้รถแมคโคร ซื้อมาเลยลูกชายเล่น ดู ตั้งแต่ประกอบเสร็จนะคะก็เล่นเออของใหม่ค่ะใหญ่กว่ารถแล้วนะรู้สึกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็เบื่อ ใช่ไหมพีท ใช่ไหมลูกเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เบื่อร้านร้านเราอยู่ฝั่งโน้น อ๋อ ใช่ปะ เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ เราโตกว่านี้เอาซื้อแบบขับได้เลยอ่ะ อ่ะ ทำยังไงอ่ะ โอ้ดูท่าตัก โอ้เยี่ยมเลยเก็บหินใส่ที่ตักด้วยอืม ภูมิใจแท้ มาแล้วค่ะน้องพีทได้รถแมคโครคันใหม่นะคะ ประเดิมเลยจ้า ได้มาก็ขับเลยนะคะทำยังไงอ่ะ โอ้ดูท่าตัก โอ้เยี่ยมเลยเก็บหินใส่ที่ตักด้วยอืม ภูมิใจแท้ แม่ซื้อผิดหรือเปล่าอันนี้มันเป็นของเด็กสำหรับ หนึ่งขวบหรือว่ากำลัง ที่ตัวเล็กกว่านี้แต่ว่าน้องพีทมีตัวใหญ่ มาแล้วค่ะน้องพีทได้รถแมคโครคันใหม่นะคะ ประเดิมเลยจ้า ได้มาก็ขับเลยนะคะ มาแล้วค่ะน้องพีทได้รถแมคโครคันใหม่นะคะ ประเดิมเลยจ้า ได้มาก็ขับเลยนะคะ มาแล้วค่ะน้องพีทได้รถแมคโครคันใหม่นะคะ ประเดิมเลยจ้า ได้มาก็ขับเลยนะคะ ได้รถนะคะชอบมากน้องพีทบอก แต่รู้สึกเหมือนว่ารถจะเตี้ยไปหรือว่ายังไงไม่รู้นะคะ รถแมคโคร ขับอย่างเดียวเลย ไม่สนเลยว่าแดดจะร้อนหรือเปล่านะคะ ซื้อมาแล้วลูกชายเล่น ดู ตั้งแต่ประกอบเสร็จนะคะก็เล่นเออของใหม่ค่ะใหญ่กว่ารถแล้วนะรู้สึกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็เบื่อ ใช่ไหมพีท ใช่ไหมลูกเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เบื่อทำยังไงอ่ะ โอ้ดูท่าตัก โอ้เยี่ยมเลยเก็บหินใส่ที่ตักด้วยอืม ภูมิใจแท้ แม่ซื้อผิดหรือเปล่าอันนี้มันเป็นของเด็กสำหรับ หนึ่งขวบหรือว่ากำลัง ที่ตัวเล็กกว่านี้แต่ว่าน้องพีทมีตัวใหญ่กว่ารถแล้วนะรู้สึกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็เบื่อ ใช่ไหมพีท ใช่ไหมลูกเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เบื่อ มาแล้วค่ะน้องพีทได้รถแมคโครคันใหม่นะคะ ประเดิมเลยจ้า ได้มาก็ขับเลยนะคะทำยังไงอ่ะ โอ้ดูท่าตัก โอ้เยี่ยมเลยเก็บหินใส่ที่ตักด้วยอืม ภูมิใจแท้ ประกอบเสร็จสดๆร้อนนะคะ แม่ก็ประกอบไม่กินไม่เป็นเท่าไหร่นะลูกชายก็ช่วยประกอบใหญ่เลยนะคะทำยังไงอ่ะ โอ้ดูท่าตัก โอ้เยี่ยมเลย เก็บหินใส่ที่ตักด้วย อืมภูมิใจแท้ มาแล้วค่ะ น้องพีชได้รถแมคโครคันใหม่นะคะ ประเดิมเลยจ้า ได้มาก็ขับเลยนะคะ ดู ขับใหญ่เลยอ๋อชีโอ้ยผลถูกใจคุยใหญ่เลย ใจได้รถแมคโครทำยังไงอ่ะ โอ้ดูท่าตัก โอ้เยี่ยมเลย เก็บหินใส่ที่ตักด้วย อืมภูมิใจแท้ รถแมคโคร ขับอย่างเดียวเลย ไม่สนเลยว่าแดดจะร้อนหรือเปล่านะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ โอเคค่ะ ร้านร้านเราอยู่ฝั่งโน้นอ๋อร้านร้านเราอยู่ฝั่งโน้นอ๋อใช่ปะจะซื้อให้ใหม่ เราโตกว่านี้เอาซื้อแบบขับได้เลยอ่ะ อ่ะ ประกอบเสร็จสดๆร้อนนะคะ แม่ก็ประกอบไม่กินไม่เป็นเท่าไหร่นะลูกชายก็ช่วยประกอบใหญ่เลยนะคะ ดู ขับใหญ่เลยอ๋อชีโอ้ยผลถูกใจคุยใหญ่เลย ใจได้รถแมคโครนะคะ คุยใหญ่เลยขับไปไปขับกลับร้านดิขับกลับร้านยังไงลูกกลับร้านกลับร้านทางไหน ขับกลับร้านเร็วๆขับกลับร้านกลับร้านเราเร็ว ขับกลับ แม่ซื้อผิดหรือเปล่า อันนี้มันเป็นของเด็กสำหรับหนึ่งขวบหรือว่ากำลังที่ตัวเล็กกว่านี้ แต่ว่าน้องพีชมีตัวใหญ่ร้านร้านเราอยู่ฝั่งโน้นอ๋อก็ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ โอเคค่ะทำยังไงอ่ะ โอ้ดูท่าตัก โอ้เยี่ยมเลย เก็บหินใส่ที่ตักด้วย อืมภูมิใจแท้ ดู ขับใหญ่เลย อ๋อชี โอ้ยผลถูกใจคุยใหญ่เลย ใจได้รถแมคโคร ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ โอเคค่ะ นะคะ คุยใหญ่เลยขับไปไป ขับกลับร้านดิขับกลับร้านยังไงลูกกลับร้าน กลับร้านทางไหน ขับกลับร้านเร็วๆ ขับกลับร้าน กลับร้านเราเร็ว ขับกลับ รถแมคโคร ขับอย่างเดียวเลย ไม่สนเลยว่าแดดจะร้อนหรือเปล่านะคะ ใช่ปะ เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ เราโตกว่านี้เอาซื้อแบบขับได้เลยอ่ะ อ่ะ แม่ซื้อผิดหรือเปล่า อันนี้มันเป็นของ เด็กสำหรับ